เหตุผลหลักที่ควรหลีกเลี่ยงเนื้อแช่แข็งในผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงิน ก่อนที่จะไปฟังฝากกดติดตามช่องแก่นปรึกษาสะเก็ดเงินด้วยนะคะ เหตุผลแรก สารกระตุ้นการอักเสบจากเนื้อที่หมักแปรรูปนานและเก็บแช่แข็งนานๆ เนื้อแช่แข็งที่ผ่านจากโรงงานอุตสาหกรรม อาจมีการหมักและใส่สารกันเสีย เช่น โซเดียมฟอสเฟตหรือสารเร่งสี สารพวกนี้จะกระตุ้นอาการอักเสบในร่างกาย และอาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคนเป็นสะเก็ดเงินเพี้ยนได้ง่ายขึ้น เหตุผลที่ 2 การเสื่อมของคุณค่าสารอาหาร การแช่แข็งนานๆ จะทำให้วิตามิน B วิตามิน E และกรดไขมันดี เสื่อมสภาพลง ทำให้ร่างกายขาดสารอาหารที่เข้าไปช่วยลดอาการอักเสบและซ่อมแซมผิว เหตุผลที่ 3 ความเสี่ยงโปรตีนเสื่อมสภาพ ระหว่างการแช่แข็งและการละลาย โปรตีนบางส่วนอาจเสียสภาพ เกิดสารประกอบที่อาจกระตุ้นอาการอักเสบ บางคนอาจเกิดอาการผื่นเห่อหรืออาการคันหลังทานอาหาร เหตุผลที่ 4 ปริมาณโซเดียมสูง เนื้อสัตว์แช่แข็ง โดยเฉพาะเนื้อหมักอาจมีโซเดียมสูง โซเดียมมากไปอาจทำให้การคั่งน้ำหรืออาการอักเสบเพิ่มขึ้น สรุปง่ายๆนะคะสำหรับคนเป็นสะเก็ดเงินถ้าอยากกินเนื้อสดจริงๆ แนะนำร้านที่เราเชื่อถือได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อสดที่ผลิตมาจากโรงงานก็จะเสี่ยงการแช่แข็งในระยะที่นาน ก็จะเกิดอาการแพ้เพราะหลายคนยังหาสาเหตุตัวเองไม่ได้ว่าเกิดจากอาการคันหลังมื้ออาหาร กินอะไรแล้วคัน อาจจะเป็นเพราะการที่เรากินอาหารแช่แข็งหรือซื้อกลับมาแช่แข็งไว้ที่บ้านและกินหลายๆวัน หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดแชร์ส่งต่อให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ